ณ บ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ท่านพระครูวิบูลย์นิติธรรม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เมตตาเป็นประธานสงฆ์ในพิธีร่วมบุญเป็นเจ้าภาพ โครงการอุปสมบทหมู่รุ่นบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยได้นำเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย สวดมนต์ในบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และนั่งสมาธิเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ตามเสียงเทปนำนั่งของหลวงพ่อ จากนั้นกัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร และกัลยาณมิตรเสาวนีหิรัญยศิริ ประธานฝ่ายฆราวาสได้นำทุกท่านกล่าวคำถวายบาตร ก่อนที่คณะเจ้าภาพผู้ใจบุญทุกท่าน จะได้พร้อมใจกันน้อมถวายบาตรและพระไตรจีวรแด่คณะสงฆ์ ซึ่งในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาตอนหนึ่งว่า เจ้าภาพที่ได้ตระหนักเห็นคุณค่าของการเป็นศาสนทายาทมาช่วยกันสนับสนุนหล่อเลี้ยงบำรุง ให้พระภิกษุเริ่มบวชวันแรก เจริญเติบโตขึ้นในพระพุทธศาสนา และโครงการบวชพระเป็นจำนวนมากๆนั้น หลวงพ่อธรรมชโยได้เป็นผู้สถาปนาขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาวัดร้างที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งเริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในโครงการ เจ็ดพัน รูป เจ็ดพัน ตำบล มาจนถึงวันนี้เข้าสู่ปีที่ สิบเอ็ด พระภิกษุเข้ามาบวช จะได้เข้ารับการอบรมดูแลจากพระพี่เลี้ยง และครูบาอาจารย์ เมื่อประคับประคองตนเอง เห็นความสำคัญของการบวชพระแล้ว ฝึกฝนอบรมตนด้วยความตั้งใจ ก็จะเกิดประโยชน์ให้แก่ตนเอง หมู่ญาติ และพระพุทธศาสนาสืบต่อไป สำหรับโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจะมีพิธีตัดปอยผมและปลงผมในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ส่วนพิธีบรรพชาจะจัดขึ้นในวันที่ เจ็ด ธันวาคม และพิธีอุปสมบทจะจัดขึ้นในวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ ธันวาคมนี้ครับ
ในปีนี้เนี่ยนะคะมันมีภาวะการเรื่องโควิดนะคะปกติเนี่ยเราจะได้มีร่วมงานบวชเป็นประจำในในรอบปีเนี่ยหลายๆครั้งในหลายๆรุ่นใช่ไหมคะแต่ปีนี้เนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวในงานบวชของปีนี้นะคะต้องบอกว่าปลื้มใจมากจริงๆค่ะปลื้มปิติใจมากเพราะว่างานบวชเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้ยากเป็นการสืบทอดศาสนาทายาทศาสนาบุคคล เป็นการสืบอายุพระพุทธศาสนาค่ะแล้วก็ปลื้มใจมากจริงๆเลยอะค่ะ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานแล้วก็ได้มาเห็นสาธุชนทั้งหลายทั้งปวงอะค่ะที่มาร่วมงานในวันนี้ได้ถวายบาตรถวายไตรมาเป็นเจ้าภาพมาเป็น ผู้สนับสนุนในงานบวชเป็นผู้สืบอายุพระพุทธศาสนา อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะ ที่เป็นชายแมนๆนะคะ ให้ได้มีโอกาสมาบวชนะคะ ก็ปลื้มใจนะคะ แล้วก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมในงานบวชครั้งนี้นะคะ แล้วก็จะได้เป็นการสืบอายุพระศาสนา มีการเดินธรรมยาตราด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะได้ทำบุญต่อเนื่องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็ต่อเนื่องไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยค่ะ
การบวชเนี่ย มีความสำคัญมากเลยทีเดียว เพราะว่าเป็นการสืบต่ออายุของพระพุทธศาสนา และทำให้พุทธศาสนาเป็นปึกแผ่นมั่นคงนะคะ ทำเป็นการต่อยอดพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ทำให้ชาวโลกได้รับรู้ถึงธรรมะ อันมีคุณค่าของพระองค์นะคะ ด้วยความสำคัญที่เราเห็นคุณค่าของการบวชนะคะ ก็ทำให้เรามีความปลาบปลื้ม ถึงแม้เป็นผู้หญิงเราจะบวชไม่ได้ แต่เราสามารถทำหน้าที่ตรงนี้ได้นะคะ ก็คือชวนผู้ชายแมนๆให้เขามาออกบวช มาสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา จนกระทั่งถึงวันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่เราถวายกองทุนบวชพระ และหลังจากนี้ค่ะ ก็จะเป็นพิธีบวช ซึ่ง เราก็จะเข้าร่วมในทุกๆขั้นตอนเลยนะคะ เพื่อให้ได้บุญเต็มที่เต็มเปี่ยมเต็มกำลัง และก็เป็นกำลังสำคัญที่จะช่วยกันสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนต่อไปค่ะ